ทรีทเม้นท์ อิมมาแก้ผมเสียแก้ผมช็อตแก้ผมเปื่อยเป็นวุ้นนะคะ ผมพังจากการทำเคมีบ่อยนะคะทรีทเม้นท์ อิมมามีอย.นะคะ ใบจดแจ้งนะคะ ใช้แล้วจะผมนุ่มๆเงาเงาหอมหอมนะคะ วิธีใช้ง่ายๆนะคะชโลมทรีทเม้นท์ อิมมานะคะ ตั้งแต่หนังศีรษะนะคะจรดปลายผมเลยนะคะ ใช้ได้ 3 วิธีนะคะ ใช้แทนครีมนวดใช้หมัก ใช้อบไอน้ำนะคะ ถ้าคนไหนผมเสียมากๆเสียหนักๆนะคะ ให้อบไอน้ำเลยนะคะ ผมจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ พี่หนิงบอกเลยนะคะทรีทเม้นท์ อิมมาตอบโจทย์ปัญหาผมแห้งเสีย ถ้าคนไหนถ้าผมทำสีแบบจัดจ้านสีจี๊ดสีแนวสีแซ่บอย่างนี้นะคะ พี่หนิงแนะนำเลยนะคะ ให้ใช้ทรีทเม้นท์ อิมมาเลยนะคะ 1 กระปุกใหญ่นะคะ 299 บาท 300 กรัมนะคะ จัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ กระปุกเล็กนะคะนะ 99 บาท จัดส่งฟรีมีปลายทางนะ จิ้มเลยนะคะที่ตะกร้านะคะ เข้าไปดูโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นก็จะมี 1 กระปุก 2 กระปุก 3 กระปุก 4 กระปุกนะคะ ลองดูนะคะนะใช้แล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะโอ้โหดูผมพี่หนิงสิ ผมทำสีนะคะ ก็ยาวได้สวยได้นะคะ เรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะนะเงาวิบวิบวับวับสะท้อนแสงเลยนะคะนะพี่หนิงแนะนำเลย ต้องลองเลยนะคะ ใช้แล้วจะติดใจรักหมดใจแล้วจะบอกอะไรให้อีกอย่างหนึ่งคะหอมหอมมากมายหอมจริงๆนะคะ เนื้อครีมพรีเมียมไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วบอกเลยนะกลิ่นนะคะเป็นกลิ่น spa therapy หอมแบบ fresh fresh ยั่ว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 นะคะ หอมแบบสดชื่นนะคะ เป็นกลิ่นนะคะสปาแบบสดชื่นจริงๆเลยนะคะ ไม่แรงไม่ฉุนนะคะนะฉะนั้นลองเลยนะคะเหมาะสำหรับผู้หญิงที่เซ็กซี่นะคะนะสายฟงสายฝอนะหอมแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ ฉะนั้นพี่หนิงแนะนำเลยลองก่อนนะคะ ถ้าคนไหนเคยใช้กระปุกใหญ่นะคะ ก็ซื้อไปเลย 1 กระปุก 299 อ่ะบอกโปรไปเลย 2 กระปุก 550 3 กระปุก 800 4 กระปุก 1,000 หรือถ้าอยากได้กระปุกเล็กทดลองใช้นะคะ หรือว่าพกพาไปไหนก็ได้กระปุกละ 99 บอกเลยใช้แล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะอุ้ยอยากสะบัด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 ผมเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าใช้ดีจิ้มตะกร้าเลยค่ะ จิ้มตะกร้าเลย จิ้มตะกร้าเลย จิ้มตะกร้า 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 สั่งเลยนะคะ ถ้าใช้แล้วไม่ผิดหวังนะคะหนึ่งกระปุกเห็นผลแน่นอน